คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
ยังคงอยู่กับช่วงของรายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะมาติดตามเรื่องของการออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้นะคะของกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงพาณิชย์กันบ้างนะคะด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจเพื่อหารือผลกระทบจากน้ำท่วมภาคใต้นะคะโดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะที่เสียหายหนักแล้วก็กระทบเศรษฐกิจในวงกว้างนะคะโดยนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ระบุค่ะว่าที่ประชุมได้กำหนดมาตรการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ครอบคลุมค่ะทั้งมาตรการด้านการลดภาระหนี้ลดค่าใช้จ่ายประกันภัยการประกอบอาชีพและการฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคนะคะโดยยึดหลักความต้องการของประชาชนเป็นศูนย์กลางเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วค่ะพร้อมกับเร่งฟื้นฟูเมืองแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนทุกด้านค่ะโดยกำหนดแผนเป็น3ระยะนะคะระยะที่1ค่ะกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนเน้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าระยะที่2และ3ค่ะการเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจและทรัพย์สินเพื่อให้ภาคประชาชนธุรกิจและเศรษฐกิจในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติขณะที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ออกมาตรการ3ระยะนะคะระยะเร่งด่วนค่ะส่งสิ่งของจำเป็นให้ประชาชนใน6จังหวัดภาคใต้ระยะเยียวยาค่ะจัดงานเยียวยาลดค่าครองชีพสร้างอาชีพลดราคาสินค้าจำเป็นสูงสุด 80% ค่ะแล้วก็ระยะฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อให้ผู้ประกอบการนะคะสามารถฟื้นฟูกิจการได้โดยที่ไม่ติดขัดค่ะนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรียังได้มอบนโยบายการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2570 ในวงเงิน 3.788 ล้านล้านบาทนะคะที่อยู่บนหลักการรักษาวินัยทางการเงินการคลังรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะตามนโยบาย 5 ด้านของรัฐบาลกันอีกด้วยนะคะ